เอ่อวันนี้วันพระ ทำบุญตักบาตร เช้า ถนนสายบุญ ครับ ตำบลหัวนาอำเภอเขมราฐ ครับพี่น้องคนมาเฮ็ดบุญเฮ็ด นั่นโอ้มากหน้าหลายตาได้บุญนำกัน โอ้ ไปไปไป บุญอยู่ <laughs> เนี่ยน้ำ หลวงพ่อวันนี้ อ้าว น้ำบุญได้ไหนอยู่บ้านนี่บ่ อันนี้คือบุญอยู่ครับนี่บุญอยู่อยู่บุญคนกำนันเพิ่นเอ้ย เอาเท อ่า เนี่ยเก็บขึ้นใช่นะอ้าว บุญอยู่บุญอยู่ถนนสายบุญ วัดบ้านหัวหน้าครับ